สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านและนี่คืออาจารย์หน่องมีเรื่องมาเล่าคลิปเสียงที่สร้างสรรค์เพื่อแบ่งปันให้กับสังคมไทย วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการแบบมืออาชีพโดยครูบาอาจารย์ได้ขีดเขียนไว้จากอดีตจนถึงปัจจุบันยังคงใช้ได้อยู่เสมอครับมี10ประการดังนี้ ข้อที่1ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าในฐานะที่จะเป็นนักบริหารนักจัดการแบบมืออาชีพเราควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์เสมอ หากคิดจะเป็นผู้นำหรือหัวหน้าใคร เราควรรู้จักการควบคุมอารมณ์ให้เป็นครับ แม้ว่าเราจะโกรธหรือโมโหมากแค่ไหน เราก็ควรจะเก็บเอาไว้เพราะว่า หากเราขึ้นเสียงก่อนนั่นหมายถึงว่าเราแพ้ครับ ข้อ2ท่านบอกว่าควรเริ่มต้นจากคำว่าทำอย่างไร การที่เราตั้งคำถามก็เหมือนกับเป็นการจุดหรือทำให้เกิดการคิดไอเดียใหม่ๆยกตัวอย่างเช่น ทำอย่างไรเขาจึงขายดีแล้วจะทำอย่างไรเราจึงจะขายได้ ทำอย่างไรเขาจึงสวยแบบนั้น แล้วทำอย่างไรเราจึงจะสวยได้อย่างนั้น ลักษณะคำถามเหล่านี้แหละครับจะก่อให้เกิดการตื่นตัวและวิธีการใหม่ๆก็จะตามมา ข้อที่3ท่านบอกว่าให้คิดนอกกรอบเสมอ คิดนอกกรอบตรงๆตัวก็คือเรามักจะมองเห็นโอกาสมากกว่าคนอื่นเขา แล้วก็ นำมาทำพยายามนะครับพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยให้เป็นไปได้ ข้อที่4ท่านบอกว่าจงเป็นผู้ตามที่ดีเยี่ยม ก่อนที่เราจะเป็นผู้นำใครให้ได้ดีนั้นเราก็ต้องเป็นผู้ตามมาก่อนครับ และผู้ตามที่ดีก็คือคนที่ตั้งใจเรียนรู้จากผู้นำของตน ทั้งวิธีการทำงานวิธีใช้ชีวิตและความคิดด้านดีหรือเทคนิคในการทำธุรกิจต่างๆข้อ5ท่านบอกว่าจงฟังมากกว่าพูด หากเรายอมโง่ต่อมาอีก5นาทีเราจะกลายเป็นคนฉลาดครับ บางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องพูด ขอแค่ตั้งใจนั่งฟังแล้วคนพูดนั่นแหละที่จะเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้เรารู้เองครับ ข้อที่6ท่านบอกว่า เราต้องสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำพูดหรือบุคลิกภาพการแสดงออกเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากครับ หากเราเป็นคนที่คุยกับคนไม่ค่อยเก่ง เราควรปรับปรุงเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะการพูดที่กระฉับกระเฉงหนักแน่นนั่นหมายถึงความน่าเชื่อถือในโลกของการทำธุรกิจและการปฏิบัติงานครับ ข้อที่7ท่านบอกว่า ไม่ควรลืมที่จะพัฒนาคนที่อยู่ข้างหลัง หัวหน้าที่ดีคือคนที่คอยสอนลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานไม่ได้มีหน้าที่แค่สั่งงาน และตัวเองก็เอาแต่นั่งโต๊ะเซ็นเอกสาร ข้อที่8ท่านบอกว่า จงชอบที่จะเรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง การพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานั้นเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้ความคิดของเราเนี่ยกว้างขึ้นไกลขึ้นและทำให้เราเนี่ยมองดูรู้เลยว่าเป็นคนที่แอคทีฟอยู่ตลอดเวลา ข้อที่9ท่านบอกว่าให้โฟกัสไปที่การแก้ปัญหามากกว่าการจมอยู่กับปัญหา การที่เราจะแข็งแกร่งขึ้นได้นั้น เราต้องสู้ เพราะการแก้ปัญหาก็เหมือนกับการต่อสู้ต่อให้มันจะมีเรื่องน่าปวดหัวมากมายเราก็ต้องทำครับ เพราะหากเรายอมแพ้เราก็ต้องจมปลักอยู่กับมันตลอดไป และข้อที่10ครับ ไม่กลัวที่จะทำการใหญ่ และไม่กลัวที่จะเป็นฝ่ายตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆครับ ข้อนี้เนี่ยมีตัวอย่างเขาบอกว่าให้ดูสตีฟ จ็อบส์เป็นตัวอย่างเวลาที่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเขามักจะคิดว่าหากวันพรุ่งนี้เขาจะต้องตายเนี่ยแล้วในเวลาเนี้ยคนที่ใกล้ตายอย่างเขาเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไร ซึ่งวิธีนี้ก็ทำให้สตีฟ จ็อบส์นำพา Apple เนี่ยมาได้ไกลจนถึงทุกวันนี้ดังที่ทุกท่านเห็นครับทุกท่านครับนี่คือเรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ได้ขีดเขียนเอาไว้ในอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งก็มีคุณค่าอนันต์สำหรับ10ข้อที่ผ่านมาวันนี้ขอให้ท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการเป็นนักบริหารจัดการแบบมืออาชีพเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ